ครับสวัสดีเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านทุกชมรมและทุกท่านอาจารย์นะครับ ที่ติดตามผม มื้อนี้พามาชมนกครับพี่น้อง หลิวตันกับไอ้ สองกุ๊กแกม ลำกันแต่เช้าครับพี่น้องบ่ทันได้เช้าเที่ยอยู่ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันจังซี่แหล้วครับ เป็นนกมงคล ที่อีกตัวนึงครับที่ว่า ให้ผมมีโชคมีลาภนะครับเนาะหลิวตันตัวนี้นะครับ ผมได้มาก่อนปีใหม่2มื้อมั้งครับ ก็ได้ ถือเลข งวดปีใหม่แล้วก็ ที่ วันที่16ที่ผ่านมาวันนี้ครับ2งวดซ้อนครับ เป็นนกตัวแรกที่ผม ถือเลขครับผม ตั้งแต่เลี้ยงนกมาวันนั้นนี่ถือเลขแก้แก่พี่น้องบ่มีนกตัวใดให้โชคให้ลาภมีหลิวตันตัวนี้ครับที่ได้มาแล้วถือหวย นำผมก็แปลก แปลกอยู่ครับ เป็นนกไม้อยู่ครับพี่น้อง นกเพิ่งได้ 4-5 เดือนนะครับเขาเจ้าไปต่อได้น้องละ ผ่านไปต่อทีมงาน ก็หมดพี่นวลก็หมดผู้แขก ได้ แต่ ได้มา ก็ว่า ข้าเดียวขึ้นแล้วพี่นาท่านว่า ได้3 เดือนมั้งครับจดคู่ ผมก็เลย ไปขอน้องมาต่อ ในราคาหลักพันนะครับ ที่นี่ เอามากะ เพราะฉะนั้นในขันนี่ครับ เป็นอาทิตย์ครับพี่น้องบ่ขัน อาทิตย์กว่าทำค่อยขัน ที่นี่ พอถ้าขันเลยยาวเลยครับพี่น้องบัดนี้ ตั้งแต่เช้า ทั้งขันทั้งเรียก ปานนั้นเดียวกันแล้วครับขนาดคนฟังบ่รู้เรื่องอะซ้ำว่าเรียกพุ่นละ เดี๋ยวผมลองจดคู่บ้างครับพี่น้อง เมื่อวาน จดคู่ดีอยู่ แล้วมื้อนี้นี่คู่บ่ เวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งมันนี่คู่ให้บ่ โอ้คู่อยู่ครับพี่น้อง นกตัวนี้ผมย่านแม่นนกแม่ครับพี่น้องนกตัวนี้ คอยว่ามันใส่ขนนะ ยืดคอตุงงตุงง ลังเที่ยกับคู่ลังเที่ยกับบ่คู่ครับส่วนมาก นกหลิวตันตัวนี้ที่ผมว่าจะเป็นนกสายจวดนะครับ อันนั้นเป็นนกต่อเป็นตานั่นอยู่ครับ ฟังเสียงเอาครับพี่น้องเสียงใด แต่ผมตีให้เสียงกลางเลยครับ นั่นครับ นกตัวนี้ว่าผมว่านกแม่แทน เขาเจ้าเขาเอามาเปลี่ยน นกตัวนี้นะครับเนาะ ผมเห็นว่างามนี่ก็เปลี่ยนเอา บัดมาจดคู่แล้ว จังได มีใส่ขนมี ผมสงสัยว่าเป็นนกแม่ครับคาดว่า ตั้งแต่จดคู่ที่เอากับว่ามีอ่างสองคำสามคำครับมีอ่างน้ำนกตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งหลิวตันครับพี่น้อง นกโชคลาภผม อวดพี่อวดน้องหน่อยกันนะ เข้าตากรรมการมา นกได้4 เดือนเนี่ยพี่น้องนก4 เดือนเนี่ย5 เดือนนี่แหละ ได้อยู่ในคาพรรษาอยู่ครับนกตัวนี้ น้องเขาบอกว่ามันจดคู่ที่พี่สันว่า แต่แม่นนี่หลีครับพอที่แรกผมบ่เสียแล้วพี่น้องผมเอามามันบ่ขันจ้าคำเนาะ ในอาทิตย์กว่าไหมครับพี่น้องบ่ขันเลย เพราะแต่ผมเริ่มเอามาตากแดดแล้วลึงบ้านแล้วบางทีมันล่ำเอาครับพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดคำไหม ห่วย มืดแต่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งแกงครับ ไปเบิ่งกัน จะจังหน่อย นกโชคลาภผมครับพี่น้อง มาอวดพี่น้องจังน้อยนะ ได้มาก่อนปีใหม่2 มื้อครับก่อนปีใหม่ ก่อนหวยสิออก ได้มา ขึ้นเลขสิออกแล้วครับพี่น้องฝัน ก็เลยซื้อแล้วครับเลขตัวเดียว ถือแล้วพี่น้องไม่91ตัวเดียว งวดว่างหันงวดที่ผ่านมางันก็ถืออีกครับ แฟนถือ แต่ผมไม่ได้ฝัน ผมก็เลยบ่ซื้อ แฟนมาซื้อถือครับ2 งวดซ้อนเลย บ้านผมบ่ ซื้อเลข บ่เคยถือจักเที่ยพี่น้อง ตั้งแต่ได้หลิวตันตัวนี้มาแล้วครับ มีโชคมีลาภ อันนี้เว้าเรื่องความจริงนะครับบ่แม่นว่า สิ <laughs> มาเว้ามา หลอกขายนกบ่แม่นนะครับอันนี้เว้าความจริงให้ฟังให้พี่น้องได้ฟังกันซื่อ ถึงว่าผมมัน วันนั้นผมก็พอใจครับนกตัวนี้ มาเบิ่งงวดที่ 3 ว่าจะเป็นไดครับ นกตัวนี้ครับ งวดที่ 3 สิเข้า สิได้โชคอีกบ่ เอาเบิ่งลวดลายกันครับพี่น้อง เป็นได เข้าตากรรมการบ่ มีคนมักนำบ่ครับ อันนี้นกใหม่นะครับ ย้ำว่านกใหม่ แต่ผมซื้อมาในราคาหลักพันครับพี่น้อง หลักร้อยเขาให้แล้ว บ่ขายครับ หลักร้อยเกือบพันละ หลักร้อยเกือบพันนะ แต่น้องมันบ่ขาย ผมก็เลยจ่ายไปหลักพันครับ ค่อยได้มานี่ เพราะว่ามันจดคู่แล้ว ถือว่านกขึ้นไวครับพี่น้อง นกป่าร้อยนะครับ ไปตอมกันสี่ห้าคน ได้น้องดุยผู้เดียว น้องดุยต่อคนสุดท้ายครับ ใส่ถึกแซวมัน เป็นนกหลิวตันครับพี่น้อง ให้โชคให้ลาภพร้อม อ้าว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ โดนแล้ว เดี๋ยวสิว่า <laughs> โฆษณาแต่นกละของ สิว่าอีกละ อันนี้บ่แม่นนะครับ นี่เว้าเรื่องความจริงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ได้ชมกันไป คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม FC ทุกท่านและทุกชมรมนะครับเนาะ ทุกท่านอาจารย์ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม